อิมินา มา อิมินาตังธัมมังอาเรนะ หังสัมมาสัมพุทโธเท มิอาคาโต ภะคะวะกะสังโฆ มะยังคณะทายะ ทุติยัมปิติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงหะ ปัญจ
พุทธัสสะ นะโมสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระ
สุภารุณันตัง ติโยชนะปทางคุลิมาลวันตังเยเตปิตังชตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยวาภินียาจิมนายมะเตสังเตนะโลชยมังคลาตวามุนินโทนานานะเนตวามเนสวุธิตานิอุปัตถวา สุขังอธิคมายนโรสปัญโย มหาการุโก สัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิโมเตนะโหตุเตชยมังคลานุภาเว
เดียวกันบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ก็จะได้มีโอกาสเข้าวัดฟังธรรม และปรนนิบัติพระสงฆ์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ ภัตตานิ
ภัตตานิ
สปริวารานิ
ยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโน
ขอพระสงฆ์โปรดรับ
ขอพระ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ ได้รัตนามา จารุ สัมปทานชริยัน ทิวรังอายาจทา